วิธีสั่งงาน iPhone และ iPad ด้วยการแลบลิ้น ฟีเจอร์ใหม่ใน iOS 26 สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับ How to Trick ทริคดีๆเทรนด์ใหม่ๆ ที่คุณก็ทำได้ iOS 26 มีลูกเล่นสนุกๆ มาอีกแล้วค่ะ นั่นก็คือฟีเจอร์การติดตามศีรษะหรือ Head Tracking เป็นฟีเจอร์ที่เหมาะกับคนที่มือไม่ค่อยว่างค่ะ ก็เลยต้องมีตัวช่วยอย่างการติดตามศีรษะและใบหน้า เพื่อสั่งการเมนูต่างๆ หรือคำสั่งลัด รวมถึงการเลื่อนหน้าจอขึ้นลงซ้ายขวา ปัด TikTok ปัดโซเชียลกันได้โดยไม่ต้องใช้นิ้วสัมผัสหน้าจอค่ะ อีกทั้งฟีเจอร์นี้ยังเป็นฟีเจอร์ที่ช่วยอำนวยความสะดวกให้กับผู้พิการได้ด้วย แต่ถ้าใครใช้แล้วรู้สึกว่าก็สะดวกสบายดีเหมือนกันก็จัดเลยค่ะ วิธีเปิดฟีเจอร์ Head Tracking นะคะ ง่ายๆ อย่างแรกก็คืออัปเดต iOS 26 ก่อนเลยค่ะ จากนั้นเข้าที่ตั้งค่า เลือกการช่วยการเข้าถึง เลือกการติดตามศีรษะ จากนั้นก็มาเลือกคำสั่งและการทำงานค่ะ เช่น เลือกยักคิ้วเพื่อใช้เลื่อนลง เลือกแลบลิ้นเพื่อใช้เรียก Siri หรือเลือกย่นจมูกเพื่อใช้ถ่ายภาพหน้าจอค่ะ เมื่อเลือกคำสั่งเรียบร้อยแล้ว ให้กดเปิดการติดตามศีรษะค่ะ เมื่อเปิดคำสั่งการติดตามศีรษะแล้วจะปรากฏเคอร์เซอร์เป็นวงกลมบนหน้าจอ โดยเคอร์เซอร์เนี่ยจะเคลื่อนที่ตามการหันศีรษะของเราค่ะ และหากไม่อยากพลาดทริคดีๆแบบนี้ก็สามารถติดตามรายการ How to Trick ทริคดีๆเทรนด์ใหม่ๆที่คุณก็ทำได้ผ่านทางเว็บไซต์และแอปพลิเคชัน BUGABOO.TV นะคะ